ที่วงการกอล์ฟนะคะ บรรดาโปรกอล์ฟสาวไทยเราที่คุณตูนได้บอกไปก่อนหน้านี้
ครับ
เดี๋ยวปลายเดือนนี้ค่ะ
อืม
รอมาเยือนที่พัทยานะคะ เพราะว่าบ้านเราเตรียมเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกอล์ฟอาชีพหญิงรายการใหญ่ ซึ่งนักกอล์ฟสาวไทยเรามีทั้งหมด 12 คนค่ะก็จะไปรวมกับนักกอล์ฟระดับโลกอีก
อืม
72 คน มาลุยศึก Honda LPGA Thailand ค่ะ Honda และ IMG จัดแถลงข่าวการแข่งขันกอล์ฟอาชีพสตรี LPGA Tour รายการ Honda LPGA Thailand 2025 ค่ะ โดยได้รับเกียรติจากมิสเตอร์โทชิโอะ คูวาฮาระ ประธานกรรมการบริหารและ CEO บริษัทเอเชียนฮอนด้ามอเตอร์จำกัด พร้อมด้วยมิสวินนี่เฮง รองประธานอาวุโส และกรรมการผู้จัดการบริษัท IMG Services ประเทศไทยจำกัด ดร.นิตยาเกิดจันทึก ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการกีฬาอาชีพ การกีฬาแห่งประเทศไทย นายสมชายสืบบุญศรีพงศ์กรรมการผู้จัดการสยามคันทรีคลับ และ 2 นักกอล์ฟสาวไทยอย่างโปรจีนอาฒยา ฐิติกุล ตอนนี้อยู่มือ 4 ของโลกนะคะ กับรีชัดจีนกลับมาร่วมแถลงข่าวค่ะ
โอ้โปรจีนอาฒยากลับมาแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
หลังจากรู้สึกปีที่แล้วเธอจะเจ็บข้อมือไปเนาะ
ใช่ค่ะ พลาดโอกาสไปค่ะ
กลับมาแล้วนะฮะซึ่งรายการนี้ชิงรางวัลประมาณ60ล้านบาทนะครับ 1.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐและมีรางวัลพิเศษคุณกุ้ง
ค่ะ
Hole in One เนี่ยถ้าตีลงหลุม16นะย้ำว่าหลุม16แล้วตีทีเดียวลงเลยได้เลย Honda CRV นะฮะ
รถยนต์ โอ้
รถจักรยานมั้ง
ไม่เดี๋ยวมันจะมีมันจะมีอีกอันนึงไม่ใช่เหรอดิฉันแบบคุ้นๆอยู่นี่ไง
รถยนต์สิ มี อันนั้นเดี๋ยวเป็นมอไซค์
รถยนต์ Honda ใช่ไหมอันนี้
อันนี้เป็นรถยนต์ Honda CRV
หลุม 16 เท่านั้น
ใช่แล้วเป็นตัวพิเศษด้วยรุ่น
ค่ะ
RS ตัวท็อปนะฮะอีกอันนึงหลุม8 หลุม8เป็นมอไซค์
ค่ะ
Honda Goldwing นะครับเพราะนั้น8กับ16เนี่ยก็ได้ไปเลยถ้าเป็นนักกอล์ฟต่างชาติตีลง2หลุมนี้ก็เอากลับประเทศไปให้ได้ด้วย
นี่ไง ขึ้นเครื่องกลับเลยเนาะ
หาวิธีเอากลับเองนะฮะซึ่งจะจัดแข่งขัน
สงสารเนาะ
20-23 กุมภาพันธ์นี้ที่สนามสยามคันทรีคลับโอคอสพัทยานะครับอย่างที่คุณกุ้งเกริ่นไว้จะมีการนำนักกอล์ฟชั้นนำของโลก 72 คนที่มีสถิติคว้าแชมป์อาชีพรวมใน LPGA Tour เนี่ยถึง 147 รายการโดยเป็นแชมป์เมเจอร์ 27 รายการด้วยกันก็นำโดยนักกอล์ฟชั้นนำท็อป 10 อันดับโลกเนี่ย6 คนนะฮะมีรัวหนิงหยินมือ 3 ของโลกจากจีนลิเลียวูอดีตมือ 1 ของโลกปัจจุบันเป็นมือ 5 แล้ว
ค่ะ
อยู่สหรัฐอเมริกาแฮรันริวมือ 7 จากเกาหลีใต้แล้วก็มีซิลินบูติเยมือดับ 9 จากฝรั่งเศสด้วยนะครับ
ค่ะ นอกจากนั้นนะคะหนึ่งไฮไลท์ประจำปีนี้เลย คือการกลับมาของโปรจีนอาฒยา ฐิติกุลมือ 4 ของโลกนี่แหละ หลังจากที่บอกว่าปีที่แล้วเนี่ยน้องพลาดจริงๆที่จะมาแข่งขันในบ้านเกิดเนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บข้อมือ
ครับ
น้องบอกว่าปีที่แล้วน่าเสียดายจริงๆค่ะพลาดลงแข่งขันนะคะ ก็รู้สึกว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วอาการนี่แม้ว่ายังไม่ 100% นะคะ นี่เกือบปีแล้วนะคุณยังไม่ 100% แต่ว่าที่ผ่านมาน้องก็ทำผลงานได้ดี เพราะว่าซีซั่นที่แล้วเนี่ยคว้าแชมป์ได้ถึง2รายการนะคะ แต่น้องก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันค่ะว่ารายการนี้ได้เล่นในบ้านจะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุด จะสนุกกับเกมและที่สำคัญเลยพัฒนาตัวเองในทุกๆวันค่ะ มีเสียงสัมภาษณ์ของอาฒยา ฐิติกุลมาฝากค่ะ
เป็นปีที่จินกลับมาเนาะก็ถ้าเรื่องเป้าหมายก็ไม่ได้มีอันดับอะไรในใจขนาดนั้นนะคะ แค่รู้สึกว่าแบบ ถ้าจะออกไปทำให้ดีที่สุดเราก็เป็นบ้านของเราก็อยากเล่นให้สนุกแล้วก็อยากให้ทุกคนที่มาดู enjoy กับการเล่นของเราเนาะ ก็พร้อมค่ะพร้อมก็อาจจะมีกลับมาไทยก็อาจจะมีทำงานบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ซ้อมอยู่เรื่อยๆแล้วก็พร้อมแล้วก็คิดว่าจะไป warm up ที่ซาอุก่อน Honda week หนึ่งค่ะก็ไม่ได้รบกวนขนาดนั้นแต่ถามว่ายังมีเหลือไหมก็ประมาณสัก5% 10%ที่ยังมีเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ร้อยแบบร้อยขนาดนั้นแต่ว่าก็รู้สึกว่าไม่ได้รบกวนการแข่งขัน ค่ะก็ ฝากแฟนกอล์ฟชาวไทยทุกคนนะคะ LPGA แบบ Honda LPGA หนึ่งครั้งต่อปีวนมาเจอกันกุมภาทุกรอบเนาะก็ ขอให้ทุกคนจริงๆ ถ้าอยากให้ทุกคนมาเชียร์ที่สนามมากกว่า เพราะว่ามันแบบ เข้มข้น มันสนุกเนาะมันก็ได้บรรยากาศจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝากจริงๆ เพราะว่าปีนี้ก็ 12 คนเลยอย่างที่บอกค่ะก็แล้วก็เป็นการกลับมาด้วยของจีนด้วยของแพตตี้มา defending ด้วย ก็หวังว่าจะมาดูกันแต่ถ้าไม่ว่างก็ตามที่รู้กันค่ะ PPTV ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเหมือนให้พี่ไง พี่พูดทุกอย่างครบถ้วนแล้ว
ให้เกียรติ ไหนๆก็จีนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ครับ
<laughs> สำหรับนักกอล์ฟไทยเรานะคะ ที่จะเข้าร่วมในปีนี้ 12 คนด้วยกันค่ะ ก็คนเมื่อสักครู่เลย อาฒยา ฐิติกุลมือ 4 ของโลกที่คว้าแชมป์ LPGA 2 รายการเมื่อซีซั่นที่แล้วนะคะ ในศึกดาวแชมเปี้ยนชิพกับ CME Group Tour Championship นอกจากนั้นยังมีโปรแพตตี้ประพังกรทวัฒนกิจค่ะ ที่ทำได้ 21 อันเดอร์พาร์แล้วก็คว้าแชมป์เมื่อปีที่แล้วในการแข่งขัน Honda LPGA นี่แหละ เธอเตรียมกลับมาป้องกันแชมป์อีก 1 ปี พร้อมด้วยเอเรียจุธานุการ คนนี้ก็มีดีกรีเป็นแชมป์ Honda LPGA Thailand เหมือนกันค่ะ แต่ว่าได้แชมป์เมื่อปี 2021 ชเนตีวรรณแสน ปาจารีอนันต์นฤการ ธิดาภาสุนปูระ โมริยาจุธานุการ และอาภิชยายุบล และยังมีนักกอล์ฟรับเชิญชาวไทยอีก 4 คนด้วยกันนะคะ มีน้องพิมพิสารับรอง ทีมชาติไทยสมัครเล่นค่ะ วัย 18 ปีนะคะ ที่ได้แชมป์ในการแข่งขัน Honda LPGA Thailand National Qualify มีวิชนีมีชัย ตรีฉัตรจีนกลับที่อยู่ข้างๆโปรจีนเมื่อสักครู่ที่ตอนให้สัมภาษณ์นะคะ
ครับ
และอีกหนึ่งคนคือจารวีบุญจันทร์นั่นเอง นี่ 12 คนค่ะสำหรับโปรไทยที่จะเข้าร่วมประชันฝีมือ แต่ว่าภาพรวมทั้งหมดคือ 72 โปรสาวค่ะ
นี่ ถือว่าเป็นรายการใหญ่มากๆในบ้านเราที่มันจะเกิดขึ้นนะฮะ
ค่ะ